จะมาเล่น Roblox กันนะคะ นี่ก็จะเป็น Roblox
เป็นด่านของน้องออมนะทุกคน เป็นของเขาอะทุกคน
นี่รอมันโหลดอยู่นะ
ทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกม
ว่าเอาโหมดอะไรดีอะเอาอันนี้ไหม ซ่อนตามสีไหม ซ่อนตามสี
ฝากกับเขาแล้วนะครับวันนี้เรียกว่า ดูแลตลอดไปจนนั่นนะ
ตอนนี้เราร่วมช่อง
เราไปฝากกัน ฝากกันที่นักสุดสัปดาห์
โทษที่เน็ตช้านิดนึงนะ
ช่องเขามี แบตเหลือ5ตายแล้ว
ใครเคยเล่นแบบนี้บ้างก็คอมเมนต์ด้วยนะ
เป่าให้ ถ้าดูบอลโลกนี้เนี่ย
โอเคเดี๋ยวจะมาดูกันนะ ว่ามีตัวละครอะไรบ้าง ดูในหนังก่อนนะทุกคน นี่เรามาดูกันบ้านของเรา
ตอนนี้รออยู่โหลดช้ามาก
แบบน่ารักน่ารักตะมุตะมิอะทุกคน ดูดูดูทุกคน ธรรมชาติไหมทุกคน
อ่ะตอนนี้เข้ามาเลยนะ เราก็จะมาเลือกโหมด เอาเป็นโหมดลูกอมตามเพื่อน
ทุกคนจะ ไปเป็นของบ้านของคนอื่นทุกคน
ลูกอมตามเพื่อน
ตามภาพ โรงหนังแบบนี้เนาะนี่นี่คือตัวละคร เราไปแอบเอาเขามาแล้ว แบบงงอะว่าทำไมก็เห็นภาพแบบนี้ทุกอัน สิ แถมยังก็ขี้ได้ด้วยทุกคน ขี้ผสมกันแล้วอันใหญ่ทุกคน
นี่อันนี้ก็จะเป็นชื่อแคท ตอนนี้สิ่งที่ต้องซ่อนเลยก็คือสีนี้ ก็คือสีนี้ก็อยู่ไหน จะไปหาสีนี้กันก่อน นี่สีนี้ มันไม่กระโดด นี่ ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ อันนี้ใช่ไหม อันไหนอ่ะไม่รู้ อ๋อนี่นี่ไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เขาต้องเหมือนกัน ไม่เอาทุกคนมันน่าเกลียดเอาแบบทรง ทรง คนว่าทรงไหนดีนะ อันนี้น่ารักทุกทรง
เออ
ตอนนี้เอาทรงอะไรไม่รู้
อันนี้ก็ชมไป
ทรงนี้ละกัน ว้าย น่าเกลียด
กลับยังไงอะ
ใครว่าสีฟ้าน่ารัก
อันนี้ก็มาหาที่ผู้เล่น คนหา
ใครว่า
อันนี้ก็จะเป็นคนหาเนาะ เฮ้ย ถูกจับได้อะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะว่ามันต้องทำยังไงอะ
ใครที่อยากทำคลิปหา
ถ้าอันนี้ก็ต้องซื้อ Roblox เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอให้อันนี้ปิด 5 4 3 2 1 หมดเวลา
โอเค
แล้วก็ดูเพื่อนไปก่อน อ๋อ คนหามีสองคน
เดี๋ยวจะพาไปชมที่อัปเดตมาแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ได้โหลดเป็นแบบ
ศิลปะ
คุมสีอะ
ชมนะทุกคน
มันไม่เนียน
คนอัปเดตใหม่แล้วนะทุกคน
เมื่อกี้ก็แอบตามสีนะ
ก็มีนะทุกคนเนี่ย
นี่ อันนี้ก็จะเป็นผู้เล่น ผู้เล่นแล้วก็ผู้หา ผู้หามีคนนี้ คนนี้แล้วก็คนนี้ เขาก็จะหา
ดูภาพนี้น่ารักมาก
นู่นไง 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 เออ ถูกจับได้ด้วย นี่ไง ถูกจับได้ด้วย
ภาพนี้น่ารักมาก
ไปดูคนอื่นกันต่อ อ่ะ คนนี้
เอ๊ะค่ะ
แคทแฮคอน
ใครว่าภาพ
นี่
ภาพ
แคทแฮคอน
กด
ตอนนี้เหลือเวลา
ผลไม้น่ารัก
50 วิ
คอมเมนต์เหมือนกัน
50 วิ
ใครว่ารูปของชอบน่ารักกดแชร์นะทุกคน
เหลืออีกแค่ไม่กี่วิก็จะหมดเวลาแล้ว
ก็
จะหมดเวลาแล้วนะ อันนี้ ไม่รู้เพื่อน อ่ะ คนนี้ก็คนหา คนหา
เอากลับบ้าน
ผู้เล่นหนึ่ง
คน
ฮะ ผู้เล่นมีแค่หนึ่งคนอ่ะ
เขา
อ๋อ น่าจะมีหลายคนอยู่อะ แต่ว่าก็ไม่ได้หา
เลี้ยวกลับบ้าน
แต่ก็ไม่ได้เจอไง
ไปดู
นี่ไง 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 เขากำลังตามหาอยู่ เขากำลังวิ่งไล่ ตอนนี้เป็นเวลา 10 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมดเวลา นี่
ใครว่า
คนสองคนไม่ถูกเจอ เฮ้ย ได้ไงอะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราหาไม่เจอนะ
รบกวนเสียงของช่อง Beauty Aommie ด้วยนะทุกคน
เออ
เจอพวกเขากำลังทำคลิปของเรานี่แหละทุกคน
โอเค
ต้องพูดเยอะ
อ่ะ ทำไมมันเป็นสีนี้อ่ะ อ๋อ มันก็จะเป็นติดตามสีใช่ไหม เอาโหมดอะไรดีอ่ะ เอาโหมดคลาสสิกดีกว่า
น่ารัก
ไม่อยากเอาโหมดลูกอม เอาโหมดคลาสสิก
นี่
เออ คลาสสิกเจ็ดคนเลย
ขอรองเท้าก่อนนะ
ฉะนั้นก็เราก็ได้โหมดคลาสสิก บ้านขนมแคมปิ้ง เอา
กดแชร์
อันนี้
จ้า ใครคิดว่าน่ารักกดแชร์นะทุกคนกำลังตื่น
แต่ว่าเพื่อนเขาเอาอันนี้กันอะเอาแคมปิ้งแต่มันไม่ได้โหลดมานะ มันไม่ได้มานะเนี่ย
อะไร กดแชร์ด้วยนะทุกค
นี่ นี่
น
นี่ ค้นหาก็เอาหนึ่งคนเอาหนึ่งคนเอาหนึ่งคน
ตอนนี้เจ็บขาก็เลยเอาไม่ทับเลยทุกคน
เอาหนึ่งคนเอาหนึ่งคนเอาหนึ่งคน เอาหนึ่งคนเอาหนึ่งคน
ทุกคนกำลังถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ไม่มีอะไร
นี่ข้างล่าง
นี่คือภาพที่ปาร์ตี้ของ
อ่าข้างล่าง
ฟ้า
อ่าข้างล่าง
ไอ้ฟ้าสีฟ้ามา
ตึ๊ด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 
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
ตึ๊ด
ออมกินไหมลูกทานลูกนะ
บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย
ไม่ แล้วก็จะเดี๋ยวก่อนนะทำไมอยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่ได้ลงไปเหรอ คือตอนนี้ไม่ได้อยู่อ่ะ มันเป็นโหมดคลาสสิกแล้วก็อยู่แค่คนเดียวอ่ะ เอออยู่แค่คนเดียวอ่ะ เป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ จริงๆสิ่งที่ต้องเล่นเนี่ยก็คือน่าจะต้องเล่นตรงข้างล่าง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เพราะว่าเล่นไม่ได้แล้ว บ๊ายบาย ปิดคลิป หยุด กินอะไร กินทาโร่เหรอ
พาเราหยุด อย่าพาหยุด ทุกคนบ๊ายบายนะช่อง Beauty Aommie ทำเสร็จแล้วนะทุกคน ออนเราทำเสร็จ
มีคน